ใส่น้ำมันลงไป พริกแกง ผัดพริกแกงให้หอม เหยาะน้ำปลาหน่อย พริกแกงหอมแล้วก็ ใส่กบ ที่เตรียมมา กบไข่ ปรุงรส ด้วย ชูรส รสดี ซอสฝาเขียว คนให้เข้ากัน ใส่ชะอม ใบกะเพรา คน เสร็จแล้วครับ ผัดเผ็ดกบแห้งๆข้าวร้อนๆกินแซ่บๆ ผัดเผ็ดกบใส่ชะอมนิดนึง สูตรบ้านๆทำง่ายๆกันเองกันเองครับผม